สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่อง Drag Family อีกแล้วนะคะ อันนี้กินข้าวเย็นกันค่ะ หกโมงเย็นแล้วนะคะทุกคนค่ะ กินข้าวเย็น แต่ข้าวเย็นไม่ใช่ฝีมือคุณครูนะคะ ฝีมือคุณย่า วันนี้มี น้ำพริกผักต้มปลาทูทอดแล้วก็ เออ ต้มผักกาด ต้มผักกาดดองนะคะ มีน้ำพริก มีน้ำพริกกะปิฝีมือคุณย่าค่ะ นี่พริกกะปิ ถั่วพู หอมดอง ผักต้มนะคะ ผักกาด อ่ะ ผักกะหล่ำปีต้ม ก็ปลาทูทอด ปลาทูทอด อันนี้ค่ะ ต้มผักกาดดอง อันนี้ทีเด็ดมากเลย ไข่ดาวของน้องแทนนะคะ แทนครับมากินข้าว แทนแทน ระหว่างเรียกลูกก็กินแล้วนะคะ หิวค่ะ ไม่รอใครแล้วค่ะทุกคนค่ะ กินครูชอบกินน้ำพริกผักมาก แต่ทีนี้ บางทีก็ไม่ว่างทำกินค่ะ ถ้ากินน้ำพริกกะปินี่ก็ต้องกินตอนเย็นตอนค่ำ ถ้าวันไหน กลับบ้านมืดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ค่อยได้กินข้าวเยอะ แต่วันเนี้ยกลับบ้านเร็ว <laughs> เพราะว่ามันยังเย็นอยู่นะคะ อืม คุณย่าชอบกินหอมดองแบบนี้ค่ะ เอามา น้ำพริก กะปิ เนี่ยค่ะ มันก็อร่อยดีนะคะ แล้วก็เทน้ำพริกลงไปค่ะ กิน ปกติก็จะมีแตงกวาถั่วฝักยาวด้วย แล้วก็ กะหล่ำปลีสด วันนี้คุณย่าไม่ได้ทำแตงกวากับกะหล่ำปลีให้กินแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวเรียกลูกกินข้าวก่อน แทนแทนครับ กินข้าวครับ กินข้าว ครับ รอป๊าป๊ามาก่อน เรียกลูกชายมากินข้าว อันนี้ สูตรคุณย่าก็คือต้มผักกาดดองกับน้ำพริกกะปิ ก็อร่อยเหมือนกัน อุ้ย ผิดอัน ครูกินข้าวน้อยนะคะ กินข้าวไม่เยอะกินข้าวนิดเดียว แทนมาตักข้าวมาหลุมกินข้าว กับน้ำพริกกะปิกับไข่ดาวค่ะ
มาทำไมจะทำทำพี่กัน
ไข่ดาว สวัสดีครับก่อน อืมมาลูกมา
น้ำอยู่ที่ใคร
น้ำครับลูก ตักข้าวมาครับ มานั่งใกล้ๆ ตักข้าวมา
รู้สึกยังไม่อยากกินข้าว
อ้าว ยังไม่หิวไม่กินข้าวกันเหรอ
ยังไม่หิว
อ้าว อืม แล้วไปไหนอะลูก
นอน
นอน โอ้โห
นอน
กินข้าว
ไม่หิว
อืม
เนาะ
ครับ อืม
เนาะ
นู่ อืม เดี๋ยวดูแตงกวากับถั่วฝักยาวมาเพิ่มดีกว่า อยากกินค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ สรุปก็คือ ค้นตู้เย็นแล้วไม่มีแตงกวาไม่มีถั่วฝักยาว กิน หอมค่ะ หอมดองนะคะ อืม อืม น้ำพริกกินได้เพราะว่าไม่เผ็ดมาก คุณย่าไม่ได้ตำเผ็ดมาก ถ้าเผ็ดมากก็จะจืดปากเหมือนเดิม เช่นเดิม น้ำพริกปากจืด อืม โห กะหล่ำปีต้ม
น้ำเย็น แต่ยังไม่กินข้าวเหรอ
อืม
แม่กินข้าว
อ่า เสื้อก่อน เปิดนี้ก่อน ดูนี่ก่อน
ดูอะไรอ่ะ
ไม่
ไม่หมดนี่เหรอเนี่ย
เออ ไม่หมดนี่แล้วเดี๋ยวจะดูปัญญาปันสุข
อืม
แทนรีโมทมั้ง
มันต่อกันใช่ไหม
ใช่ไม่หมดนี้จบก็ปัญญาปันสุข
อืม
แทนกดที่สิบสามนี่ไอ้หาคนนี้ก็สองตัวใหญ่ เออ พิมพ์ก็กดเจอแปลกเป็นอะไรของเขา
อืม
ใส่เสื้อก่อน ไอ้เจมันทำอะไรของมันสมมตินะคุณเหมียว
ไม่ออกกำลังกาย เจไปออกกำลังกายนะคะ นี่ อ่ะโฟกัสไหม นี่ค่ะ น่ากินมาก อืม หอม เอาข้าวนิดนึง อืม กินค่ะ กิน อืม กินเข้าไปค่ะ พริกเทค่ะ โอ้ย อยากกินหมดเลย
อะไรเค็ม
อืม อยากกินหมดทุกอันเลย
อ๋อ
อยากกินทุกอันในคำเดียวกัน
อ๋อ เอกลิเกนี่กระต่ายขาวเรา เดี๋ยวไอ้ลิงมาถามอ่ะ ชายาเล่นดีกับกระต่ายขาวมันถาม
อืม
แต่งชุดลิเกแล้วหล่อมากเลยกระต่าย เดี๋ยวนี้หาลิเกดูไม่ได้เหมียวมันไปไหนหมดไม่รู้
ไม่มีใช่ไหม
ตั้งแต่โควิดไม่มีเลย
ไม่เล่นลิเกแล้ว
ก่อนยังดู ก่อนยังดูช่องห้าสิบสี่สิบ เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยหาดูไม่เจอเลย
อืม
ห้าหกเดือนแล้วเจอ
ใครไม่กินข้าวเหรอลูก แล้วเราหิวตอนกี่โมง
ไม่รู้
เดี๋ยวต้องกินสาวขายแล้ว ไม่กินมึงโดนต่อย กินถั่วเข้าไปซะเยอะนะหมดเลยถุงเลยเหรอ อยู่ที่ไหน
เป็นที่นั่งรถเมล์
ลืมเหรอ
เหลือหน่อยเดียวเอง
อ้าว
ปัดไอ้ ถั่วถุงนึงกินหมดแล้วคนเดียวละมันไม่ได้ให้พวกนั้นกินด้วย
อ้าว ไม่แบ่งคุณย่ามั้งอะลูก
ไม่แบ่งให้มันกินเลย อยากกินก็สั่งย่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อถั่วไปแถวนี้สั่งไอ้แอลไอ้แอลสั่งให้ไปเอาสองโมงลืมจะไปเอา
<laughs> อ๋อ
ถูกหวยไหมล่ะ
เอาไว้แต่รถน้าเอาไปนั่งคุยมันเดี๋ยว
ถูกหวยไหมไอ้จุก
ไม่ถูก
ถ้าเล่นละถูกไหม
ไม่ถูก
เออ
เขียนแล้วไม่ถูกเลย
มากินข้าว หอมดองค่ะทุกคน หัวหอมดองพร้อมต้นนะคะ กินค่ะ
ซื้อซื้อลอตเตอรี่ไว้สองใบซื้อห้าห้าหกออกห้าสี่ไอ้ออกสี่หก
อืม
บนออกเลยนะหกหกเหรอ
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
ไม่ที่บ้านอะไรสามหกหก
อืม
มันไม่ใกล้
นะอายุคุณใช่ไหมหกสี่หกอ่ะ
โอ้ยสี่เจ็ดแล้ว
สี่เจ็ด
เอาโตเอ้ยสี่เจ็ดแล้วเหรอ นึกว่าออกอายุลุงเจอีกรอบ
ไม่ใช่
เพราะครั้งที่แล้วออกเจ็ดสี่หรือสี่เจ็ด
ห้าหนึ่งออกวันเกิด
ไม่มันเออใช่อืม
ไม่ได้ออกอายุ
อืม
แล้วแม่ก็ตามอีกสองงวดแดกเช็ด
นึกว่าซ้ำอีก
ไม่ออก
อร่อย
กินข้าวลวกไข่ ลวกเอง
ลูกไข่อะคะ ต้มน้ำให้เดี๋ยวลวกเองได้ไหม
ไข่หมดไข่จะหมดแล้วเจซื้อมาเย็น
อืมอร่อยมากเลยแม่ น้ำพริกอร่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะต้มข้าวต้มกินนะเหมียว
หน้าเหนียวอีกแล้วไม่เหนียววะ
แต่ต้องมีไข่เจียว
เอามือบัง
โอ้
กระต่ายมันรอนะโว้ยกระต่าย
พรุ่งนี้แม่ต้มข้าวต้มเหรอ
เออว่างั้น
ตอนเย็นเย็นเหรอ
เออ
ข้าวต้มเครื่องเหรอ
ต้มกินกับไข่กินกับอะไรนะ
อ๋อข้าวต้มสุกข้าวต้ม กุ้ยอะนะ
ต้มของ เออ
ต้มอย่าให้หวานมากแม่ชอบทำหวาน
อะไร
อ่าข้าวต้มขาว
ก็ต้มขาว
อืม
หรือเครื่องก็ต้มขาวมาแล้ว
ไข่ผักบุ้งด้วยแม่
บุ้งมีเก่าหน่อยใหม่ไม่ได้ซื้อเก่ามี
อ้าวแล้วพรุ่งนี้กินข้าวต้มขาวกับอะไร
กินนะพรุ่งนี้เย็นไง พรุ่งนี้เช้าแกก็ทำอะไรให้เจ
อืม
ถ้ามีผักกาดต้มเดี๋ยวน้ำพริกเหลือกินเช้า
โอ้ อิ่ม
น้ำพริกห้ามทิ้งนะเว้ย
<laughs>
เดี๋ยวไว้กินตอนเช้าตอนช่วงเย็นๆให้กินข้าวต้ม ไข่เจียวปลาเค็ม
อืม
ผักกาดไอ้นั่นมาซื้อมาแล้วผักกาดหวาน
ตัดดองเหรอ
ผักกาดหวานซื้อที่ซีเจมาสองถุง
อืม
แล้วกูจะมานั่งทำไมจะไปกินข้าวมานั่งเฉยอยู่นะ นั่งดูกระต่ายอยู่เนี่ย ไข่เหมือนนักมวยอะ นักมวยอะไรตุ๊กเนี่ย แต่ว่ามีนวดให้ แต่ว่าหาอะไรมีนวดว่า จะไว้หนวดทำไมเนี่ยมันแต๋ว ดูมันเดินก็รู้ว่า <laughs> ตาไก่อาพรหัวเราะยัง <laughs> อาภาพรบอกมึงเดินขนาดนี้จะไว้หนวดทำไม
อืม
เดินแบบตูดแอนแอนอ่ะ
อืม อืม อันนี้ต้มน้ำจิ้มน้ำพริกมันหวานดีมากเลย
อ่ะใส่เสื้อดันเอาข้างหน้าไว้ข้างหลังอีกกู
อิ่มแล้ว
อีกแล้ว
อิ่มกินเยอะมากเลย
เดี๋ยวต้องซักเสื้อกันเว้ย
อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ ข้าวหมดแล้ว หมดเกลี้ยงแล้วค่ะ เพราะฉะนั้น หน้าที่ที่เหลือก็คือเหลือให้คนที่เหลือกินนะคะ ไม่ใช่เหลือให้คนที่เหลือกิน ให้คุณย่า กิน วันนี้ กินข้าวกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเพจภาษาอังกฤษครูเหมียวในช่อง Drag Family นะคะ แล้วก็ เอ่อ YouTube YouTube Channel นะคะ ช่องครูเหมียว English นะคะ สำหรับวันนี้ลาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ